สวัสดีค่ะพบกับรินน้อยนะคะ วันนี้เราพาสาวแก้ว มาซื้อของนะคะ มาซื้ออะไรคะคุณแก้ว
กูเห็นแล้วกูจะซื้ออะไร
ซื้ออะไร
ไม่ ไม่
อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ
ยี่ห้อไหนดีวะกูกินแล้วจะไม่เป็นหมา กูต้องกินแล้วแหละจังหวะนี้เข้าแล้วแหละ
เกิดอะไร
อาหารหมาต้องเข้าแล้ว
ยี่ห้อไหนอะ
เอออันไหนดีวะ จะซื้ออันเล็กก็ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้เลยต้องซื้อถุงใหญ่ๆไปเลยเขากินทั้งปีค่ะ
เอ้ย
อาหารหมา เออได้อยู่ได้อยู่
คุณค่าที่คุณคู่ควรนะโชว์ดิ ไหนโชว์ดิ
เท่าไหร่เท่าไหร่วะ กูต้องกิน
50 บาท
เฮ้ยซื้อไป3 4 5แล้วเพราะปีนี้กูกินอาหารหมาเต็มกูบอกเลย เธอ เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบ วุ้นๆนะมึง
อะไรนะ
กูต้องได้กินแล้วแหละจังหวะนี้กินแบบนี้เห็นแล้วกินตั้งกูควรกินตั้งแต่ตอนที่เช้าละเช้าละ
เนื้อมันต้องกินแบบ มึงกิน อ๋อให้ใคร
โทรหากูร้องไห้
กินให้ใคร
ให้มึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยถามได้
เอานี่นะไปจ่ายตังค์เลย
เราจะกินอาหารหมากัน
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย